หัวข้อที่สามใช่ไหมคะ หัวข้อที่สามนี่ อกุศลแล้วล่ะเนาะ อกุศลอุปฆาตกกรรม ตัดนามรูปที่เป็นกุศลวิบาก อ่า เอาองค์ธรรมมาจากตรงนี้ก่อน ชัดขึ้น อกุศลก็คืออกุสิบสองเขียนไปด้วยนะ อ่า ตัดมวิแปด ถ้าท่านยกตัวอย่าง เดี๋ยวดูเราดูตัวอย่างกันนะ อกุศลอุปฆาตกกรรม ตัดนามรูปที่เป็นกุศลวิบาก เช่น ธรรมดาอวัยวะต่างๆที่อยู่ในร่างกายของคน แสดงว่าเป็นมวิแปดนะ มวิแปด ของคนนั้นนับว่าเป็นกุศลวิบากทั้งสิ้น และโดยอวัยวะต่างๆเหล่านี้นั่นเอง เมื่อเวลาที่ได้มีการเห็นการได้ยินการได้กลิ่นรู้รสสัมผัสถูกต้องในสิ่งที่ดี นับว่าเป็นกุศลวิบากเช่นเดียวกัน แต่ในเวลาต่อมาผู้นั้นเกิดได้รับอุบัติเหตุเช่นรถชนนะ ถูกรถชน ถูกลอบทำร้าย ตกจากที่สูงเป็นต้น ทำให้แขนหัก แขนหักก่อน ทำให้แขนหักขาขาด ตาบอด หูหนวก ไปจนตลอดชีวิต นี้ก็เป็นเพราะอกุศลอุปฆาตกกรรม ตัดนามรูปที่เป็นกุศลวิบาก ถ้าผู้นั้นสิ้นชีวิตลงโดยอาศัยอุบัติเหตุดังกล่าวมาแล้วนั้น ก็นับได้ว่าอกุศลอุปฆาตกกรรม ตัดนามรูปที่เป็นกุศลวิบากได้เช่นเดียวกัน คือตัดรูปนั้นได้แก่ร่างกาย นามนั้นได้แก่ภวังคจิต และจักขุวิญญาณที่เป็นกุศลวิบากเป็นต้น ตรงนี้ท่านก็ยกเป็นสภาพธรรมขึ้นมาด้วย นะ
น่ากลัว
คือบาปเนี่ย
อาจารย์คิดถึงแม่ ไปถึง
เออใช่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 
แบบพออาจารย์อ่านมาก็นึกถึงแม่ตัวเอง
ก็พอดีมันมันประสบกับเหตุการณ์เขาจะถูกสอนเรื่องแบบนี้มั้ง เออเขาจะได้ เขาจะได้เห็นเขาจะได้เห็นภาพไงอันนี้เขาเห็นของจริงเลย
โอ้โห
อากุเนี่ยอากุสิบสอง อากุสิบสองนี่มีโลโทโมใช่ไหมคะ โดโทโมเนี่ยโดยเฉพาะโทสะเนี่ย โทสะเนี่ยที่เขาทำไว้ในอดีตชาติเนี่ยก่อนที่เขาจะมาเกิดใหม่ก่อนที่เขาจะมาปฏิสนธิใหม่เนี่ยเขาทำเรื่องนี้ไว้เยอะมากเลย นะเบียดเบียนมั่งไปทำร้ายคนอื่นจนอวัยวะของคนอื่นขาด นะคะโดยมากเนี่ยโทสะเนี่ยจะทำร้ายสิ่งมีชีวิต สิ่งไม่มีชีวิตนั่นน่ะทำไหมทำ แต่ที่ทำสิ่งไม่มีชีวิต เพราะว่าเกลียดสิ่งมีชีวิตที่เป็นเจ้าของสิ่งไม่มีชีวิต ฟังทันไหมคะ สมมุติว่าเขาปลูกกล้วยเอาไว้
ไปทำไปไปกินกล้วยเขา
ไปไปกินกล้วยเหรอ ลิง
ก็ไปตัดกล้วยเขากินของเขาอ๋อ
เออ เขาปลูกมะละกอเป็นสวน ปลูกกล้วยเป็นสวนเนาะ โอ้ย ไปตัดของเขา
ทำร้ายของเขา
นะฮะ เขาปลูกอ้อยเอาไว้ก็ไปเผาอ้อยเขาทั้งไร่เลยอย่างเงี้ยนะ
ครับ
โทสะเผานะ
ใช่ครับ
โทสะสั่งเผา อย่างเงี้ย แล้วทีนี้อันเนี้ยอย่างหนึ่ง แต่ว่าอันนั้นเป็นสิ่งไม่มีชีวิตไง แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นสิ่งมีชีวิตด้วยกันเนี่ย โทสะเนี่ย ถ้าหัวข้อนี้คือเคยไปทำอะไรเขาไว้นะ
ประทุษร้ายด้วยกาย
อ่า ไปเคยไปแบบว่าหักแข้งหักขา ตัดแขนตัดขาเขาไว้
กบเขียด
นะ ตัดหู ตัดจมูก
กบเขียด
ตัด ตัดแข้งตัดขาตัดหู
ตักกะแตนตักกะแตนตักตักกะแตนทอดปลาตะกร้า
ตัดแขนเออ ไป
กรอบอร่อย
ไปตัดเขาไว้อย่างเงี้ยนะ ไปทำให้เขาได้รับอุบัติเหตุ ทีนี้ถ้าพูดถึงตรงนี้บอกว่าถูกรถชน การถูกรถชนเนี่ย เคยไปชนคนตายไหม อันนั้นอย่างหนึ่งนะ ไปชนแล้วก็ไม่รับผิดชอบ อันนั้นอย่างหนึ่งนะ ไปชนโดยไม่ได้เจตนา อันนั้นก็อีกอย่างหนึ่งนะ เราต้องแยกกันออกไป ชนด้วยเจตนาอย่างหนึ่ง ชนด้วยไม่เจตนาอย่างหนึ่ง คือไม่ได้เจตนาที่จะทำให้เขาต้องให้เขาได้รับบาดเจ็บอย่างเงี้ยเนาะแล้วขับรถไปก็ปึ้งแล้วนี้
ตาย ใช่ครับใช่ครับ
เอ้าตายแล้วนะ ตายแล้วนี่ก็คือไม่รู้ตายหรือเปล่า
ตายไปก่อน
ทีนี้ ทีนี้การที่ตัวเองเนี่ยถูกรถชนเนี่ย มันเกี่ยวกับเรื่องของกรรมตัวเนี้ยมันจัดให้ตัวเองอะนะ ต้องตายลงเพราะเคยไปฆ่าเขาไว้
เป็นเวรกรรม
เคยไปตัดชีวิตรูปชีวิตนามผู้อื่นเอาไว้แล้ว พอมาชาตินี้ตัวเองจึงถูกตัดชีวิตรูปชีวิตนามไปด้วยเหมือนกัน โดยการที่เหมือนกับอุบัติเหตุใช่ไหม ในโอหารทางโลกเราเรียกอุบัติเหตุใช่ไหม แต่จริงๆก็คือกรรมส่งผล ทำให้ตัวเองถูกตัดรูปนาม ก็คือฆ่าตัวเองตาย ตัวเองไปฆ่าคนอื่น ตัว ตัวเองก็ถูก ถูกฆ่าเหมือนกัน แต่เป็นการถูกฆ่าที่อาจจะไม่โดนผู้ ผู้อื่นฆ่า อาจจะโดนแบบรถทับ แต่รถทับนั่นมันมีคนขับใช่ไหม รถไม่มีคนขับทับได้ไหมคะ
ได้ครับ
<laughs> ได้ รถที่ปลดเกียร์ <laughs> ไม่ว่าง ว่างไว้ นะ หรือว่ารถไหลมาจากตรงไหน ใช่ไหม ได้เหมือนกัน เนาะ อ่า อันนี้แขนหักด้วยขาขาดตาบอดหูหนวก เออ พูดถึงคนตาบอดอีกนิดนึงค่ะ พวกไป อ่า จับ เนี่ย จับค้อนแล้วมีตะปูตอกเข้าไป แล้วตอกผิดไง อ่า ตะปูกระเด็นเด้งเข้าเสียบลูกตาเลย
เสียบตา
ตาบอดเลย
ครับ
สยองเลย อันเนี้ยนะอันนี้ตัวอย่าง อ่ะต่อไปนะอันนี้ก็ไม่เท่าไหร่เนาะในส่วนของตรงนี้ก็ไม่เท่าไหร่เข้าใจได้ดี
ครับผม
หัวข้อที่สี่อกุศลอุปฆาตกกรรมตัดนามรูปที่เป็นอกุศลวิบาก หาองค์ธรรมก่อน อกุศลนี่สิบสองนะ
อกุศล สิบสอง
ใช่ครับ
ตัด
ตัดนามรูปนามรูปของอกุศลมีอะไรมั่ง
สิบสอง
อกุศลวิบาก
ก็สิบสอง
อืม อืมใช่เหรอ
ไม่ใช่ อกุศลวิบาก
อ้อ
อกุศลวิบาก
ใช่เหรอ
อ่านี่ครับ
นี่ครับนี่ครับคืออะไร
อ่าไอไอแปดแปดเจ็ดแปดตัวครับอกุศลวิบาก
นี่นี่นี่ตัวนี้ดวงนี้เลยอกุศล
ใช่ครับ
อกุศลวิบากอะ
วิบาก
ใช่ครับ
อันนี้เป็นจิตประจำตัวประจำภพของ
ทุกขติ
เอ่อของทุคติอเหตุกะปุถุชนนะ
อเหตุ ใช่ ใช่ครับ
อยู่ในอบายภูมิสี่
ใช่ครับ
ต้องอันนี้ค่ะต้องอันนี้ ที่ตัดนี่ตัดนามเขา
อุ อุเบกขาครับ
แล้วเขามีกรรมชรูปไงแต่ว่าในประวัติการเนี่ยนอกจากจะทำให้เขาตายลงแล้วอะนะ
ใช่ใช่ ครับครับ
เนี่ยเขาก็ยังเหมือนกับว่าทำให้เขาตาบอดหูหนวกได้ด้วย
ครับครับครับ
อวัยวะขาดได้ด้วยร่างกายอวัยวะใช่ไหม
ทุกใช่
ขาดได้ด้วยเพราะฉะนั้น
ใช่ใช่
จิตประจำตัวประจำภพเขา ถูกตัดเข้าใจใช่ไหมคะ
ครับ
ยกตัวอย่างนะเรามาดูยกตัวอย่างนะ
ระบายสีไง
สังขารกายะ
อกุศลอุปฆาตกกรรมตัดนามรูปที่เป็นอกุศลวิบากเช่นนะ ธรรมดาสัตว์ดิรัจฉานมีสุนัขเป็นต้นอันนี้สุนัขเป็นพระเอกตลอดกาลนะ
ใช่ครับ
ร่างกายและชีวิตของเอ่อความเป็นไปของสุนัขเป็นต้นนี้จัดเป็นอกุศลวิบากยกเว้นแต่ความสวยงามของร่างกายและกุศลวิบากจักขุวิญญาณจิตเป็นต้นที่เกิดขึ้นในขณะที่ได้เห็นได้ยินได้กลิ่นรสสัมผัสถูกต้องที่ดีก็คือสุนัขบางตัวเนี่ยหรือหลายๆตัวก็ได้อะ
ยกเว้น
เป็นผู้ที่มีบุญขนสวย นะ
ใช่
ไม่เป็นโรคอะไรเลยนั่นบุญรักษานะ
ใช่ครับใช่
อ่าผิวพรรณดีบุญรักษา
ไม่ต้องทำมาหากินใช่ไม่ต้องทำมาหากิน
ตาหูจมูกลิ้นกายดีบุญรักษานะอ่าบุญรักษาเขาแต่บาปอะทำให้เขามาเกิดเป็นสุนัข
สวย ใช่ครับใช่ครับ สุนัข
สุนัข
ใช่ครับ
<coughs> ทีนี้เมื่อเขาเกิดมาอย่างนี้แล้วท่านบอกว่า งดงามทุกอย่างนะ
ใช
จัดเป็นอกุศลวิบากใช่ไหมคะจัดเป็นอกุศลวิบาก
่
ทีนี้ในส่วนตรงนี้บอกว่าต่อมาสุนัขเกิดได้รับอุบัติเหตุคือถูกรถชนนะหรือว่าถูกฆ่าตายเขาไปทำลูกชิ้นตกน้ำ
เย็นนี้จะกินลูกชิ้นพอดีเลย
เขาไปทำหมูเหมือนหมูย่างแถวเนี้ยนะ
ครับ
ระวังไปเจอนะ ตกน้ำตายเป็นต้นนะการตายของสุนัขเช่นนี้เป็นเพราะอำนาจของอกุศลอุปฆาตกกรรมที่เคยเกิดมาแล้วในภพก่อนหรือภพนี้เป็นผู้ตัดชีวิตและร่างกายที่เป็นอกุศลวิบาก เข้าใจไหมคะ
เข้าใจครับ
ยกตัวอย่างบนกระดานนิดนึงค่ะเอื้อเฟื้อผู้ที่อยู่ทางบ้าน อ่ะ เรามาดูนะในส่วนของการที่คนเราเนี่ยนะเกิดตายตายเกิดเดี๋ยวก็ไปเกิดเป็นสุนัขเดี๋ยวก็ไปเกิดเป็นแมวอีกไม่เท่าไหร่เกิดมาเป็นคนอีกไม่เท่าไหร่ไปเป็นเทวดาดีกว่าอย่างนี้นะ พรหมไม่เคยขึ้นเท่าไหร่หรอกเพราะว่ามันสูงหรือไงก็ไม่รู้นะไม่อยากขึ้นบนพรหม นะจริงๆแล้วก็หลายคนก็อยากจะไปเป็นพรหมนั่นแหละแต่ไปเป็นไม่ได้ นะทำฌานไม่ได้เนาะ อันนี้อกุศลอะไรนะหัวข้ออกุศลอุป
กาตกรรม
คา ตกกรรม
ตัดนามรูป
ตัดนามรูป
อ่าตัดนาม
ที่
ที่เป็น
รูป
เป็น
อกุศลวิบาก
ที่เป็น
อกุศล อกุศล
อกุศลวิบาก
วิบาก
วิบาก
ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
อ่าเรามานึกถึงตรงนี้ก่อนว่าอันเนี้ย สิบสองก็คืออกุศลจิตสิบสอง
ครับ
อ่าซึ่งมีโลโทโมโลภะโทสะโมหะนี่แหละใช่ไหมคะ
ครับ
เคยทำเอาไว้ และทีนี้ที่บอกตัดเนี่ยมันต้องมาตัดทีหลังหลังจากนี้สัตว์เกิดมาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ
และนามรูปเนี่ยก็คืออกุศลวิบากนี่แหละ
วิบาก
ครับ
สองอย่างนี้เนี่ยถ้าว่าโดยจิตที่เป็นจิตประจำตัวประจำภพก็คืออุเบกขา
อุเบกขา
อกุศล
อกุศลสันตี
สันตี
เจ
ร
รณะ
รณะ
จิต
วิปากจิตหนึ่งใช่ไหม
หนึ่ง ค่ะ
ใช่ครับ
เจตสิกอีกสิบ
สิบ
คะ
ครับผม
เจตสิกสิบเนี่ยมีเวทนา
อ่า
สัญญา
สัญญา สังขาร
สังขารใช่ครับ
แต่ตัวนี้เป็นตัววิญญาณใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ได้ขันธ์สี่ละ
ขันธ์สี่
แล้วก็มีกรรม
ชรูป
ชะรูปรูปที่เกิดจากกรรมอีกอันนี้เป็นรูปมีทั้งรูปทั้งนามรูปนามเหล่านี้เนี่ยก็คืออันนี้นะ
ครับ
พวกนี้เป็นวิบากหมดไหมคะ
เป็นครับ
เป็นวิบากหมดเลยนะ
ใช่ครับ
ทีนี้ก่อนที่เขาจะถูกตัดอย่างนี้เนี่ยเราต้องย้อนกลับไปว่าก่อนหน้านั้นเธอไปทำอะไรเอาไว้ ก็ทำเกี่ยวกับโลภะโทสะ ใช่ไหมคะแล้วก็โมหะเอาไว้มากมายเลยชาติที่ก่อนหน้านั้นชาติใหม่นี้อันนี้อย่างหนึ่งก่อนหน้านั้นทำบาปอกุศลเนี่ยอกุศลสิบสองเนี่ยค่ะ เนี่ยทำเอาไว้เยอะแยะเลย ชาติที่ผ่านมา
ครับ
ผ่านผ่านมาสมมุติว่าห้าชาติอย่างเงี้ย ทำแต่บาปเรื่องพวกนี้ในเรื่องของการการทำให้ ร่างกายผู้อื่นตายลง ทีนี้ถามว่าชาตินั้นๆเขามีแต่บาปเหรอมันก็ไม่ใช่ขนาดนั้นอาจจะเป็นบุญด้วยแต่บุญทำน้อยกว่าบาปอย่างเงี้ยนะถ้าเรามานึกถึงตรงนี้นะ ถ้าเรามานึกถึง สัตว์เดรัจฉาน กินสัตว์เดรัจฉานได้ไหมคะ
ได้ครับ
เยอะเลยเนาะ
ใช่ครับ
สัตว์เดรัจฉานเบียดเบียนสัตว์เดรัจฉาน
ครับ
โอ้ยพอได้มาแล้วแบบฟัดเหวี่ยงจนเขาตายลงแล้วก็ไปกินเขาสดๆนะ
ครับ
เห็นประจำเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เออไม่ต้องสัตว์ที่แบบสงวนไม่สงวนนะกินได้หมดเลย ทีนี้พอเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยสัตว์เหล่านี้เนี่ยเป็นเดรัจฉาน ก่อนหน้านั้นเนี่ยเกิดเป็นอะไรมั่งก็ไม่รู้ เดี๋ยวก็เป็นมนุษย์ เดี๋ยวก็เป็นเดรัจฉาน เป็นมนุษย์ เดี๋ยวเป็นเดรัจฉาน อย่างเงี้ย สมมตินะ พอเขาเกิดมาเป็นอย่างเงี้ย เขาก็ฆ่าสัตว์ตลอดเลย แล้วถ้าเกิดเป็นมนุษย์ก็ยังมีจิตที่คิดจะเบียดเบียนแต่สัตว์ด้วยกัน นะ เบียดเบียนสัตว์ด้วยกันนี่แหละนะคะ
อืม
ไปตรงคนตกตาย
แหมคำว่าสัตว์นี่ตรงตรงหน้ากล้องพอดี ทีนี้หลายอย่างอ่ะ อันนี้ไม่ขอยกรายละเอียดเนาะ ให้เรารู้กันว่าชีวิตประจำวันของสิ่งมีชีวิตเนี่ย
ครับ
ที่จะไปเบียดเบียนสิ่งมีชีวิตด้วยกันเนี่ยมีเยอะมากนะ เมื่อเขาสะสมเต็มที่ของเขาแล้ว ตายลงเกิดใหม่ทันที เกิดใหม่ทันทีเนี่ยนะ เขาได้นี่ใช่ไหมคะเนี่ย เขาได้นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาได้เป็นสมมติว่าเป็นสุนัข
ทุกขติครับ
ใช่ไหมคะเนี่ย ในตัวอย่างบอกเป็นสุนัขใช่ไหม
ค่ะสุนัข
ใช่ครับ
ก็เกิดเป็นสุนัข สุนัขตัวนี้ต้องมีเหล่านี้นะ มีอกุศลวิบากหนึ่ง เจตสิกสิบ กรรมชรูปเนี่ยนะ เป็นอย่างนี้เลย ทีนี้ใหม่ๆเนี่ยได้รับสิ่งที่ดีทั้งนั้นเลย บุญส่งผลช่วงหนึ่งใช่ไหม เห็นก็เห็นดีใช่ไหม หูได้ยินเสียงดี ดีทุกอย่างเลยนะคะ
กินดี บ้านดี
คือตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย
ครบถ้วน
เสพสิ่งดีๆทั้งนั้นเลยเรียกว่าบุญส่งผล
ใช่ ใช่ครับ
หลังจากนั้นพอบุญส่งผลมา เอ่อ คนที่พาขึ้นรถใหญ่ขึ้นไป รถสิบล้อก็ได้อะ
ครับ
<laughs> พาขึ้นรถไป แล้วก็เอาไปสนาม เห็นไหม วิ่งเล่นสนามแป๊บหนึ่งเองนะ โครมเข้าให้ใช่ไหม เสร็จเลยตาย อย่างเงี้ย เป็นต้น
ครับ
หรือไม่ก็เล่นวิ่งเล่นอยู่ในบ้านดีๆ นะ อยู่ๆเปิดประตูหน่อยนึง พรวดออกมาเลย รถมาพอดีแปบเข้าให้
ครับ ใช่
นะ อย่างเงี้ย เป็นต้น <laughs> ตาย ก็เรียกว่าเกี่ยวกับเรื่องของอกุศล อุปฆาตกกรรมกุศล ก็คือบาปที่เคยทำไว้ ที่เคยทำไว้ แล้วชาตินี้พอเกิดมาเป็นสุนัขเนี่ยถามว่าเบียดเบียนสัตว์ด้วยกันได้อีกไหม
ได้
ได้ โดยเฉพาะอะไรฮะ เอ่อ ที่ตามพื้นอะ แมงสาบ
อืม
ได้ไหม
ครับ
ขี้เกียจได้ไหม
ครับ
ขี้เกียจก็ได้นะ <laughs> จิ้งจก
ปักตั้งโด
<laughs> ได้หมดเลยนะ
ครับ
เออ เพราะนั้นเขาเบียดเบียนสิ่งมีชีวิตได้ ทำให้ตายได้ เมื่อตายได้เนี่ย เขาก็มีอกุศลนะ ตัด ไม่ว่าจะเป็นของเก่าของใหม่ผสมกันมา ทำให้ร่างกายเนี่ย ตายลง
ครับ
ต่อไปนะคะ
ตัดสามแบบตัดสามแบบ
หน้าสามสิบสอง อันหนึ่งนะ อันหนึ่ง อุปฆาตกกรรมที่ตัดนามรูปที่เป็นวิบากของกรรมอื่นๆนั้น มีลักษณะการตัดสามแบบ หนึ่ง
ตัดวิบากของกรรมอื่น
ตัดวิบากของกรรมอื่นๆแล้วตัวเองก็ไม่ได้ส่งผลให้เกิด
แล้ว
และก็ไม่ให้โอกาสแก่ชนกกรรมอื่นๆได้ส่งผล อ๋อ ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราดูหัวข้อที่หนึ่งนะ
ต้องดูตัวอย่าง
ท่านจะมีตัวอย่างเล็กๆอยู่ข้างล่างนะ
ใช่ใช่ครับ
ตัวเองที่ไม่ได้ส่งผลให้เกิด หมายถึงว่า หมายถึงไม่ทำหน้าที่เป็นชนกกรรมนะ ก็คือหมายถึงว่า
ตัวอย่าง
จะให้ เอ่อ เหมือนกับว่าจะส่งผลแล้วส่งไม่ได้อะ และทีนี้เรามาดูตัวอย่างเนาะ ตัวอย่างที่หนึ่ง เช่น พระจักขุปาละเถระ ซึ่งเมื่ออดีตชาติเคยเป็นหมอรักษาตา และได้ทำลายตาของผู้ที่มาให้รักษานั้นบอดไป ฉะนั้นอกุศลกรรมที่พระจักขุปาละเถระได้กระทำนี้จึงต้องสนอง ทำให้ตาทั้งสองของพระจักขุปาละเถระเสียไปจนตลอดชีวิต นี้ก็เป็นเพราะอกุศลอุปฆาตกกรรม ตัดวิบากของกุศลชนกกรรม คือทำให้ตาเสียนั่นเอง แต่อกุศลอุปฆาตกกรรมนี้ไม่ได้ส่งผลให้เกิดอีกต่อไป เพราะพระจักขุปาละเถระได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ไม่มีการเกิดอีกต่อไปแล้ว ฉะนั้น